รู้กันบ้างไหมครับว่าการพ่นกันสนิมช่วงล่างเนี่ยมันไม่ใช่แค่การพ่นนะครับ ที่ผมพูดอย่างนี้เพราะว่ามีพี่ๆหลายคนถามว่าที่ร้านมีน้ำยาที่จะแบ่งขายได้บ้างไหมจะเอาไปพ่นเองที่บ้านนะครับ ซึ่งผมอยากจะชวนให้ลองดูคลิปนี้ครับว่าจริงๆแล้วเนี่ยก่อนที่จะพ่นกันสนิมเนี่ยมันมีกระบวนการที่สำคัญไม่แพ้กันเลยนะครับ นั่นก็คือเรื่องของการล้างทำความสะอาดแล้วก็ปรับสภาพผิวช่วงล่างนี่แหละนะครับ อยากให้ลองดูคลิปนี้จนจบนะครับ ว่าก่อนที่จะพ่นกันสนิมเนี่ยมันมีการทำอะไรกันบ้างกับช่วงล่างนะครับ แน่นอนครับช่วงล่างเราเวลาใช้งานไป มันก็จะมีคราบโคลน คราบมัน คราบยางมะตอย คราบอะไรก็ไม่รู้ที่มันติดเต็มช่วงล่างเต็มไปหมดเลย ลองดูความสะอาดของช่วงล่างรถคันนี้ตั้งแต่ตอนแรกนะครับ แล้วก็พอล้างไปเรื่อยๆ เห็นไหมฮะ มันก็จะเริ่มขาว มันก็จะเริ่มสะอาดมากขึ้น อันนี้เป็นสิ่งที่ยืนยันได้ว่า ถ้าพี่ๆเนี่ยซื้อน้ำยากันสนิมไปแล้วจะไปพ่นเองที่บ้าน มันจะเจอปัญหาตรงนี้แหละครับ ว่าล้างช่วงล่างสะอาดไหมนะครับ อย่างอันเนี้ยเราขึ้นลิฟต์นะครับ แล้วก็ใช้น้ำยาหลายตัวในการล้างมากๆเลย ทั้งน้ำยาสลายคราบมัน น้ำยาสลายคราบโคลน น้ำยาสลายคราบยางมะตอยนะครับ น้ำยาพวกกัดสนิมแดงต่างๆเนี่ยนะครับ รวมถึงขึ้นล้างจากด้านใต้ท้อง เอาลงมาล้างด้านข้างด้านบนของชิ้นส่วนนะครับ ใช้น้ำยาทั้งสีเขียว สีชมพู สีแดงนะครับ แล้วก็ใช้ทั้งถุงมือทั้งแปรงต่างๆในการถูอย่างเงี้ย แล้วก็ใช้น้ำแรงอยู่ประมาณ หนึ่งร้อยแปดสิบถึงสองร้อย บาร์ในการฉีดนะครับ ปรับทั้งหัวแหลมหัวบานอย่างเงี้ย แล้วก็ต้องระวังในชิ้นส่วนต่างๆของช่วงล่างด้วย พวกปลั๊ก พวกเซ็นเซอร์ต่างๆ พวกนี้นะครับ เรายังใช้เวลาต้องชั่วโมงกว่าในการล้างช่วงล่าง แล้วก็การปรับสภาพพื้นผิวช่วงล่างก่อนที่จะพ่นเลยเนาะ ดังนั้นก็อยากให้พี่ๆลองพิจารณาดูครับว่ามันคุ้มไหมกับการที่ซื้อน้ำยากันสนิมแล้วไปพ่นเองที่บ้านนะครับ แล้วเราล้างช่วงล่างได้สะอาดเกลี้ยงเกลาแบบนี้หรือเปล่านะครับ เรามีเครื่องมืออุปกรณ์เพียงพอไหมที่เราจะทำการยกขึ้นยกลงแบบนี้นะครับ แล้วก็ต้องถอดล้อต้องล้างซุ้มต้องทำความสะอาดเยอะขนาดนี้อุปกรณ์ที่มันต้องใช้มันมีหลายตัวมากๆเลยนะครับ ไม่ว่าปั๊มน้ำปั๊มลมน้ำยาประเภทต่างๆฟอกกี้แปรงถุงมือนะครับ รวมถึงยังไม่นับเรื่องของการขัดสนิมอีกนะ ว่าถ้ารถพี่ๆใช้มาแล้วมีสนิม มันจะต้องมีการขัดสนิมในบางจุดอย่างเงี้ย ก็เครื่องมือก็เพิ่มเติมเข้ามาอีกนะครับ ดังนั้นถ้ามันวุ่นวายนักนะครับ ก็ลองดูว่าให้เราดูแลให้ดีไหมครับ ในเมื่อ เราก็มีอุปกรณ์ครบอยู่แล้ว แล้วเราก็บริการทำงานด้านนี้อยู่แล้วนะครับ ฉะนั้นเราก็สามารถดูแลให้พี่ๆได้แบบดีๆ แบบละเอียดเลยนะครับ อย่างรถคันนี้ก็มาพ่นกันสนิมแบบใสนะครับ เพื่อที่จะโชว์ช่วงล่างมาตรฐานจากโรงงานนะครับ อย่างถ้าใครดูตั้งแต่ตอนต้นเนี่ยก็จะเห็นว่ารถใช้งานมาเนี่ยมันก็มีคราบโคลนคราบทรายอะไรเนี่ยสกปรกมากๆเลยนะครับ เราจัดการล้างจนเกลี้ยงเลย แล้วก็พวกหัวน็อตต่างๆนะครับ พวกหัวน็อตยึดโช้คยึดปีกนกอะไรพวกเนี้ยที่มันเป็นสีเงินหรือสีบลอนด์นะครับ หรือแม้กระทั่งพวกสติกเกอร์นะครับ ที่มันแปะในเรื่องของยี่ห้อโช้คอัพ มีบาร์โค้ดต่างๆ ตามชิ้นส่วนของผู้ผลิตเนี่ย เราก็รักษาเดิมให้หมด เราก็ปิด เราก็ป้องกันให้เป็นอย่างดีนะครับ สังเกตไหมครับ พวก check mark จากโรงงานที่เป็นสีชมพู สีม่วง สีขาว สีเหลือง สีแดงต่างๆ สีเขียวพวกเนี้ย เราก็ดูแลให้เหมือนเดิมตามมาตรฐานโรงงานเป็นแบบไหนนะครับ เมื่อจบงานออกมาก็เป็นแบบนั้นเลย แล้วช่วงล่างคันนี้นะลูกค้าเลือกพ่นแบบใส เราก็พ่นแบบใสปกป้องให้ พอพ่นออกมาสวยงามแวววาวฉ่ำๆแบบนี้เลยนะครับ แล้วก็มีประสิทธิภาพในการป้องกันสนิมด้วยนะครับ นอกเหนือจากนั้นเนี่ยต่อไปถ้าเอาไปใช้งานไปเจอคราบน้ำคราบโคลนอะไรพวกนี้น้ำยาตัวนี้ก็ช่วย ลดการจับตัวของคราบต่างๆ หรือทำให้ช่วงล่างมีการไล่น้ำได้ดีมากขึ้นด้วยนะครับ ทำให้ช่วงล่างเนี่ยมันดูสะอาดดูใหม่ แล้วก็สกปรกได้ยากมากขึ้น ดูแลความสะอาดได้ง่ายมากขึ้น แล้วก็ลดการเป็นสนิมของช่วงล่างนะครับ โอเค แล้วก็ถ้ารถเข้ามาเราก็จะช่วยดูแลลูกค้าให้ด้วยนะครับ ว่าจุดไหนมันมีอะไรที่บกพร่องอะไรเงี้ยเราก็จะแจ้งลูกค้าด้วยนะครับ เอาเป็นว่าปล่อยให้เราดูแลให้ดีไหมครับ ไม่ต้องซื้อน้ำยาไปทำเองหรอก ถ้าสนใจลองทักมา ยูสไมล์คาร์ยินดีบริการทุกท่านครับผม